สวัสดีครับ สวัสดี FC Tony Buriram ทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็มาทักทายเพื่อนๆนะครับ แล้วก็วันนี้นะครับผมขออนุญาตนำของขวัญนะครับ สุดพิเศษสำหรับเพื่อนๆสมาชิกครับ วันนี้ขอนำซาวแคนนะครับมาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆนะครับ เพื่อ มีท่านใดอยากได้ใช้ในการทำประกอบคลิปนะครับลองฟังดูนะครับ ชอบหรือไม่ชอบยังไงก็คอมเมนต์ ไว้ด้านล่างเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทยอยนะครับทำซาวนะครับ เพื่อให้เพื่อนๆพี่ๆนะครับ FC Tony Buriram ได้นำไปใช้ในการประกอบคลิปนะครับ ในเป็นซาวเพลงซาวแคนดนตรีอีสานบ้านเฮานะครับ พี่น้องเนาะนะครับ ผมกับจังไดก็ต้องขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ให้ความรักความเมตตานะครับ กับบ่าว Tony Buriram นะครับ เดี๋ยวนอกเหนือจากนั้นนะครับ ผมจะทำคลิป นะครับในการ สอนดาวน์โหลดคลิปนะครับ แล้วก็แปลงเป็น MP3 สำหรับท่านที่ยังไม่ทราบนะครับ แล้วก็วิธีการเอาไปใช้งานนะครับ ว่าเราจะเอา เสียงแคนที่ผมทำให้เนี่ยไปใช้งานใน คลิปยังไงนะครับ ซึ่งโปรแกรมหลักๆที่ใช้ผมก็ขออนุญาตแนะนำเป็นตัว KineMaster นะครับเผื่อมีอะไรพูดคุยแลกเปลี่ยนกันในกลุ่มสมาชิกของ FC Tony Buriram นะครับสำหรับคลิปนี้ขอให้ท่านเพลิดเพลินกับเสียงแคนจากบ่าว Tony Buriram ครับ สวัสดีครับ